ระพระศพ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก อย่างต่อเนื่อง วันนี้ตลอดทั้งวันที่พระตำหนักเพชร วัดบวรนิเวศวิหารเขตพระนคร กรุงเทพมหานคร มีประชาชนและคณะบุคคลต่างๆ เดินทางไปถวายสักการะพระศพ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทางวัดเปิดให้เข้าถวายสักการะพระศพ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที จนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ยกเว้นช่วงเวลาที่มีพิธีการสำคัญในวันนี้มีหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน ร่วมเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระศพ และเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมพระศพ อาทิ เวลา สิบนาฬิกา ธรรมศาสตร์เพื่อสังคมเป็นเจ้าภาพ เวลา สิบสี่นาฬิกา ชมรมผู้รู้คุณแผ่นดิน และวิทยาลัยเทคโนโลยีละโว เป็นเจ้าภาพ เวลา สิบหกนาฬิกา มหาวิทยาลัยสยาม และสมาคมสถาบันอุดมศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย เป็นเจ้าภาพสำหรับผู้ที่มีความประสงค์ร่วมเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระศพ และเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมพระศพ สามารถแจ้งความประสงค์ร่วมเป็นเจ้าภาพได้ทุกรอบทุกวัน โดยสามารถโหลดแบบฟอร์มใบแจ้งความประสงค์เป็นเจ้าภาพได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดบวร ดอท คอม หรือติดต่อสอบถามที่สำนักอำนวยการงานพระศพ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง สองแปดศูนย์ เก้าห้าเจ็ดแปด สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ขอเสนอสารคดี